You are listening to TheGameChanger Podcast ที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ผลลัพธ์แบบทะลุทะลวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Podcast รายการ TheGameChanger และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ DaddyO ให้ตลอดก็ไม่ไหว รับตลอดก็ไม่ดี อยู่ในจักรวาลการทำงานอันกว้างใหญ่เนี่ยนะครับ การให้และการรับต้องบาลานซ์ครับ ถึงจะอยู่ได้กับคนทุกแบบ Daddy จะมาเล่านะครับ เจอบทความในหนังสือ Best seller ที่ชื่อว่า Give and Take A Revolutionary Approach to Success นะครับ เขียนโดยคุณอดัม แกรนท์ เขาเป็นนักจิตวิทยาองค์กร ได้วิเคราะห์นะครับถึงวิธีการทำงานมีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จในอาชีพของคุณอย่างไรนะครับ จนได้ระบุพนักงาน สาม ประเภทที่สำคัญนะครับ ที่พบในที่ทำงานนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับการให้และก็การรับที่ต้องบาลานซ์กับการค้นพบพนักงานทั้ง สาม ประเภทนี้ในแทบจะทุกองค์กรเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราลองมาดู พนักงานประเภทที่หนึ่งครับ ก็บอกว่าประเภทที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนประเภทที่เป็นผู้รับอยู่เสมอ หรือว่าเป็น taker นั่นเองนะครับ เขาจะมองว่าโลกคือการแข่งขัน จึงต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยคิดว่าไม่มีใครดูแล จึงให้ความสำคัญนะครับกับผลประโยชน์ของตนเองทั้งก่อนและหลัง ก็เลยจะเป็นคนที่ประมาณว่าจะรับอยู่เสมอนะครับ สำหรับคนประเภทที่สองนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นคนประเภทเห็นผลประโยชน์ตรงกัน ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าเป็น matchers นะครับ ก็คือเมื่อพวกเขาช่วยใครสักคนนะครับ เขาก็จะคาดหวังสิ่งนั้นตอบแทนเช่นเดียวกับสิ่งที่เขาช่วยไปนั่นเองนะครับ แล้วบุคคลประเภทที่สามก็คือคนประเภทที่เป็นผู้ให้หรือเป็น givers นั่นเองนะครับ คนประเภทนี้คือคนให้ความสำคัญนะครับกับผู้อื่นมากกว่าตนเองนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาความคิดนะครับ หรือแม้กระทั่งการให้คำปรึกษา เป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับในที่ทำงาน คุณแกรนท์เนี่ยแยกลักษณะนิสัยของพนักงานส่วนใหญ่ สาม ประเภทนี้นะครับ แต่ถามว่าแบบไหนหาตัวจับได้ยากที่สุดครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากที่สุด หลายคนก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับ เพราะคำตอบก็คงเป็นคนประเภทที่สามนะครับ คือคนที่เป็นประเภทผู้ให้หรือเป็น giver นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าคนประเภทนี้คนประเภทที่สามเนี่ยนะครับ จะใช้วิธีเข้าหาเหมือนเพื่อนนะครับ หรือครอบครัว เขารู้ดีนะครับว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็หาได้ยาก ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่นายจ้างต้องการมากนะครับ เพราะคนเหล่านี้มักจะมีนิสัยที่ชอบเสียสละ แล้วก็เรียกว่าอุทิศตนนะครับให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ จนอนาคตของคนที่เป็นผู้ให้นะมักจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงๆกันเลยทีเดียวครับ หากมองถึงคนที่เป็นผู้ให้ในทุกสาขานะครับจากการศึกษาจำนวนหนึ่งเนี่ยพบว่าพนักงานที่เป็นผู้ให้นะมักจะเป็นกลุ่มที่เป็นวิศวกรนะครับที่มีประสิทธิภาพหรือเป็นพนักงานขายนะที่มีรายได้สูงกว่าพนักงานสองประเภทแรกนะครับ คุณแกรนท์เนี่ยอธิบายไว้ว่าคนที่เป็นผู้ให้นะมีความสามารถสูงเหล่านี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบน่าดึงดูดนะครับและเป็นที่ต้องการของนายจ้างมากขึ้นเพราะพวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้นะครับวิธีการขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการและที่สำคัญนะก็มีทักษะในการที่จะเป็นทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้นะครับคุณแกรนท์กล่าวอย่างอีกว่านะว่า ผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จนั้นนะมีความทะเยอทะยานเหมือนกับคนสองประเภทแรกครับ น่าสนใจไหมอ่านถึงตรงนี้นะคิดว่าใครหลายคนก็อยากจะเป็นพนักงานที่เป็นผู้ให้ที่ดีนะครับที่เห็นแก่องค์กรแล้วก็ส่วนรวม แต่นะครับทุกคนแต่คุณแกรนท์บอกว่าไม่ใช่ผู้ให้ทุกคนนะจะยิ่งใหญ่ได้ครับ เขามีการศึกษาแล้วก็มีการวิจัยแล้วก็พบว่านะครับกลุ่มผู้ให้บางครั้งเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำงานมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดครับอ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ นั่นเป็นเพราะพนักงานกลุ่มนี้นะครับชอบเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่มักจะอะไรนะรู้สึกอึดอัดนะครับที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยเพราะเกรงใจไงครับแล้วก็เลือกที่จะช่วยเหลือจนน้ำในบ่อตัวเองเนี่ยแทบจะเรียกว่าเหือดแห้งไปนะครับทำให้พนักงานที่เป็นผู้ให้เนี่ยมีจุดอ่อนเช่นเดียวกันก็อย่างที่แดดดี้บอกไปนะคือ หลายๆอย่างเนี่ยเขาเกรงใจไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือทั้งที่ตัวเองอาจจะไม่ถนัดไม่สันทัดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะ คนที่เป็นผู้ให้ก็มักจะเอื้อเฟื้อแก่ ลูกค้าฟรีนะครับหรือลดราคาจนแบบขาดทุนเป็นต้นนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับให้เป็นพนักงานแบบผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จครับ คุณแกรนท์นะบอกว่าตัวแปรสำคัญนะครับที่จะพัฒนาคุณให้เหนือกว่าเพื่อนร่วมงาน นั่นก็คือการเป็น ผู้ให้อย่างเดียวไม่พอครับ ฟังดีๆนะทุกคนคุณต้องเป็นนักเจรจาที่ดีด้วยนะครับข้อนี้ตั้งหากที่วัดกันระหว่างผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จกับผู้ให้ที่ล้มเหลวครับ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยมีความตั้งใจมากขึ้นแล้วก็รวมถึงจดจ่อกับเป้าหมายระยะยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อรองราคาสัญญาซื้อขายนะครับหรือการเจรจาต่อรองกับเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อไม่ให้เอาเปรียบกันมากเกินไป ซึ่งจะเป็น ผู้ให้อย่างชาญฉลาดนะครับ จะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดขององค์กรหรือของบริษัทด้วย แบบนี้จะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นกว่าคนทั่วไปนะครับ ซึ่งดีกว่าการเป็นผู้ให้ทุกเรื่องนะครับ จนแบบเกรงใจทำให้คุณเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องแยกความแตกต่างเนี่ยระหว่างการให้เฉยๆกับการให้โดยการเจรจาต่อรองให้ดีนะครับ เห็นไหม Daddy เลยบอกตั้งแต่ต้นไงว่าให้ตลอดก็ไม่ไหวนะครับ รับตลอดก็ไม่ดี เราเนี่ยอยู่ในเรียกว่าจักรวาลนะครับของการทำงาน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักทั้งการให้แล้วก็การรับนะครับให้บาลานซ์กันครับ ใครนะที่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นผู้ให้นะครับ Daddy ย้ำอีกทีนะ อันนี้เป็นบทความซึ่งเขาไม่ได้บอกนะว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยมันไม่ดีหรือมันผิดนะครับ แต่ต้องลองพิจารณาสักหน่อยนะว่าการให้ของเรานะครับ เกิดผลดีแล้วก็ผลเสียต่อคนรอบข้าง หรือแม้แต่กับตัวเราด้วยหรือไม่นะครับ บางทีเนี่ยด้วยความที่เรามีน้ำใจนะครับ มีความต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน บางครั้งนะมันอาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยไม่สามารถพัฒนาศักยภาพได้เต็มที่ก็ได้ แล้วเขากลายเป็นแบบรู้สึกว่าพึ่งพาแต่ตัวคุณเองตลอดนะครับ แล้วสุดท้ายตัวคุณเองเหมือนจะช่วยเขาแต่จริงๆแล้วไม่ได้สามารถที่จะอะไรนะทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในการทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วบางทีคุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบนะครับ แล้วคุณจะต้องเหนื่อยต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นหากเรานะฝึกที่จะเป็นผู้ให้ที่ดีนะครับ การฝึกเจรจาจนฉลาดที่จะต่อรองนะครับ หมายความว่าโอกาสที่นายจ้างเขาจะเลือกคุณให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ หรือตัวคุณเองเนี่ยสามารถมีบทบาท มีคุณคุณสมบัตินะครับที่โดดเด่นขึ้นมาในองค์กรนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูดีนะครับว่าวันนี้นะเราอยู่ในบทบาทไหนครับ เราเป็นผู้รับอยู่เสมอเป็น taker หรือเราเป็นผู้เห็นประโยชน์ตรงกันเป็น matchers นะครับ หรือเป็นผู้ให้ givers นะครับ ไม่ได้บอกว่ามีตรงไหนถูกหรือผิดนะครับ อย่างที่ Daddy บอกนะว่าเราต้องรู้จักการให้แล้วก็การรับที่ต้องบาลานซ์กันนะครับ ดูตัวเขาดูตัวเราดูบริบทหลายๆอย่างนะครับ ที่สำคัญนะอย่าลืมนะว่าเราเองทุกคนนะก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในส่วนที่เราต้องทำให้ให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดีที่สุดก็คือไงครับ เป็นผู้ให้แต่เป็นผู้ให้ที่เรียกว่าอย่างให้อย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่คิดว่าน่าจะเอ่อทำให้หลายคนนะฉุกคิดนะครับ แล้วก็อาจจะลองปรับวิธีคิดปรับวิธีการทำงานนะครับ เพื่อให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็บาลานซ์กันระหว่างการให้แล้วก็การรับนะครับ หากใครนะครับที่มีประสบการณ์นะอยากจะมาเล่าอยากจะมาแชร์คร่าวๆนะครับ สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแบ่งปันนะครับใน เอ่ออะไรนะกับเพื่อนๆเรานะครับที่ฟัง Podcast นี้อยู่ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกัน ติดตามนะครับ อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปของ Daddy ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับการติดตามฟังนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ ติดตาม Daddy ใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ Daddy ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ